พิธีกรดัง เป็กกี้ศรีธัญญา ควงหวานใจนอกวงการ ฐากูร ตะเภาพงษ์ เปิดใจหลังแต่งฟ้าแลบ ยันไม่ได้ท้องพร้อมเผยสินสอดที่เป็นความตั้งใจของฝ่ายชายชมพู่เป็กกี้เล่านาทีกอดคอร้องไห้เคลียร์ใจ เคยลดสถานะเพื่อนรักเหลือเพื่อนร่วมงานเป็กกี้ เก็บเงินเผื่ออนาคต 20 ปีลั่น ชีวิตนี้จะไม่กลับไปลำบากอีกหลังพิธีกรดัง เป็กกี้ศรีธัญญา ถูกหวานใจนอกวงการฐากูร ตะเภาพงษ์ ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อ 4 ปีก่อนและเปรยๆว่าจะแต่งงานหลังบ้านหลังใหม่สร้างเสร็จ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันที่แน่นอน แต่เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ทำเอาเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เมื่อทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายณบ้านที่เป็นเรือนหอ มีเพียงครอบครัวและคนสนิทร่วมงาน แต่ก็มีวายเจอกระเมาสอว่าแต่งฟ้าแลบแบบนี้เป็นเพราะท้องก่อนแต่งหรือเปล่า ล่าสุดเป็กกี้และสามีได้ออกมาเปิดใจผ่านทางคุยแซบโชว์โดยเผยว่า คบกับแฟนมากี่ปีแล้ว
เป็กกี้ 10 ปี เป็กรู้จักกับแม่คุณทาก่อน แล้วคุณทาไปรับขถนแม่ แล้วเห็นเป็ก เรารู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เขาน่ารักจัง เขาก็เลยตามจีบเรา แล้วเราก็ไปเดทกัน แล้วเราก็เห็นว่าคุณเขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นสายมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วเขาพูดจาน่ารัก เป็นคนอ่อนโน้ม เป็นคนอ่อนหวาน พอคุยกันก็รู้สึกว่าน่ารัก แล้วมารู้ทีหลังว่าเขาอายุห่างกับเราเยอะจังเลย 13 ปี เขาขอแต่งงาน 4 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้แต่ง เพราะว่าเราก็ทำงานทำงาน แล้วเราก็มีดินกันว่าถ้าบ้านเสร็จเราจะแต่งงาน
แล้วบ้านเสร็จก่อนวันที่ 5 ธันวาคม
เป็กกี้ ค่ะ
ผ่านมา 2 วันแล้วเป็นไงบ้าง
เป็กกี้ ดีมากค่ะ มีความสุขมากเลย เดิมทีไม่ได้อยากจะจัดงานแต่ง เดิมทีจะจัดแค่ขึ้นบ้านใหม่ เฉยๆ ที่นี่คุณถาเขาคิดว่ามันก็เป็นวันมงคล เป็นวันดีอยู่แล้ว งั้นเราจัดงานแต่งงานพิธีเล็กๆกันไหม เราจะได้แต่งงานพิธีไทยในครอบครัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดใหญ่อีกทีเดือนมกราคม คุยกันไว้ว่าอย่างนี้
อยู่ดีอยู่ดีวันที่ 4 ส่งการ์ดแต่งงานมา
เป็กกี้ เป็กก็เพิ่งเห็นการ์ดแต่งงานวันเดียวกับพี่พีเคเลย ตกใจเหมือนกัน เราคุยกันแล้วว่าเราจัดเล็กๆแล้ว เราจะไปจัดแบบเชิญเพื่อนในเดือนมกราคม ซึ่งขมีป้าตือเป็นออกแกนให้ แล้วหนูเห็นการ์ดหนูก็ตกใจ จริงๆ เราคุยกันว่าเราจะแต่งงานวันที่ 5 หลังจากที่บ้านเสร็จ แล้ววันที่ 5 ก็เป็นวันดี เราก็เลยเลือกเป็นวันนั้นเลย
ถาก็โอเคครับ แต่ทีนี้เขาจะไม่ทราบเลยว่าจะมีเพื่อนๆ เขามาใครบ้าง เพราะว่าผมเซอร์ไพรส์เขา
จัดงานเล็กๆ
เป็กกี้ จริงๆ จะไม่มีใครเลย จะมีแค่คุณพ่อ คุณแม่คุณถา แล้วมีผู้ใหญ่ฝ่ายเป็ก พี่บุ๋มบิ๋ม บุ๋มบิ๋ม สามโทน แล้วคุณหนุ่มสันติสุข เป็นคนส่งตัวเท่านั้น เล็กๆอย่างนั้นเลย เพราะเรากลัวเพื่อนๆแล้วผู้ใหญ่ที่เราเคารพรัก ซึ่งมีหลายท่านมากๆ เราก็กลัวว่าเชิญไม่ครบ เพราะว่าบ้านเราหลังเล็กๆ แต่ไปไปมามางานออกมาบรรยากาศมันอบอุ่นจังเลย ก็เลยคิดว่าเดือนมกราคมที่เรากำลังจะจัด เราจะไม่จัดแล้ว เพราะเป็กรู้สึกมีความสุขไปแล้ว มันปิติไปแล้ว
ทำไมถึงเป็นพี่บุ๋มบิ๋ม
เป็กกี้ คนที่เห็นเป็กว่าสามารถทำงานพิธีกรได้ก็คือคุณพี่บุ๋มบิ๋ม แล้วเอาเป็กไปทำรายการ ร้องได้ให้ล้าน แล้วเรตติ้งดีมาก เป็กก็ถือว่าเขาตัดสายสะดือให้เป็กเลยในการทำงานพิธีกรตรงนี้ เป็นอาชีพที่มีเกียรติมากๆเลย เป็กไม่มีคุณแม่ถ้าจะมีใครสักคนเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเป็ก พี่บุ๋มบิ๋มก็เปรียบเหมือนพ่อเป็กคนหนึ่ง เป็กเลยเชิญเขามาเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว
สินสอดเท่าไหร่
เป็กกี้ คุณหนวดเขากรุณามากเลย ของเขา2 ล้าน แล้วของครอบครัวเขา2 ล้าน เราตั้งใจเป็น2 2
ถาตั้งใจครับ อยากให้มันมีครบทุกอย่างครับ มีทั้งทอง มีทั้งเงิน ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราตั้งใจแบบนั้นเลย
ในฐานะของสามีเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดหรือยัง
ถาผมทำเต็มที่ที่สุดของที่สุดเลยครับ เพราะว่าผมรักผู้หญิงคนนี้มาก รักจากใจจริงๆ
หลายคนบ่นว่าทำไมแต่งงานไม่บอกกันเลย
เป็กกี้ ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้นะคะ กราบขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้จัดงานที่มันใหญ่ ที่มันรองรับผู้คนได้ แต่ว่าใจอยากจะจัดที่มันใหญ่ แต่คุณถาเขาอยากจะจัดวันที่5จริงๆ แล้วงานเป็กจัดที่บ้าน บ้านเป็กหลังนิดเดียว เป็กไม่รู้ว่าจะรองรับคนได้เยอะไหม มาแล้วจะมีเก้าอี้นั่งไหม อาหารพอทานไหม เพราะว่าเกรงใจทุกท่านด้วย อย่างที่เป็กอธิบายเลยว่าใจจริงอยากจะจัดเดือนมกราคมอีกครั้ง แต่พองานยิงนั้นมีทั้งขบวนขันหมาก ทุกอย่างมีความสุข อิ่มหนำสำราญแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่จัดแล้ว แล้วส่งข้อความไปขอโทษผู้หลัก ผู้ใหญ่บางท่านแล้ว เป็กขอโอกาสใช้พื้นที่ตรงนี้กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ในวงการ ผู้ใหญ่ที่เป็กเคารพนับถือ หลายๆท่านที่เป็กไม่ได้เรียนเชิญในโอกาสนี้ เป็กขอกราบขอประทานอภัยด้วย แต่ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้
หลายคนมองแต่งงานสายฟ้าแลบท้องเปล่า
เป็กกี้ แม้กระทั่งป้าตือยังถามเป็กเลยนะ เธอท้องเหรอ ทำไมเธอแต่งเร็วจัง แล้วเขาไม่ว่าไง วันที่5 เขาก็เลยถามว่าเธอท้องหรือเปล่า ไม่ได้ท้องค่ะ แล้วก็ไม่มี plan ที่จะมี baby ด้วย เราสายเลี้ยงหมา
วันนั้นฐาเต้นเซอร์ไพรส์ด้วย
เป็กกี้ ทุกสิ่งอย่างเขาเซอร์ไพรส์ ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น เขาทำให้ น่ารักมาก ทำไมถึงทำโชว์นี้ จริงๆ อยากมีเซอร์ไพรส์โชว์เหมือนงานแต่งที่พิเศษ เราก็เลยให้ทีมงานทุกคนคิดโชว์นี้ขึ้นมา เพื่อจะให้เจ้าสาวดูน่ารักพิเศษ
ทำไมถึงเลือกเขา
เป็กกี้ เราผ่านระยะเวลาในการพิสูจน์ความรักในช่องว่างของอายุกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลายคนประมาทคู่เราไว้เยอะว่าไปไม่รอดหรอก เด็กหลอกผู้ใหญ่ หรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายมีเป็กเท่านั้น ที่รู้ว่าคุณถากูลเขาเป็นยังไง แล้วคุณถากูลตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเขาดียังไง ณ ปัจจุบันเขาก็ยังดีอย่างนั้น เขาอ่อนหวานนุ่มนวล ไม่เคยพูดคำหยาบ เขาดูแลเป็กเป็นอย่างดี เอาใจใส่เป็กเป็นอย่างดี ช่วยเหลือให้เป็กทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วตัวเขาก็ช่วยเป็กทำงานได้อย่างเต็มที่ ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้ามาด้วยกัน
อยากจะบอกอะไรกับภรรยา
ถาผมเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ภรรยาเป็นคนเก่ง เก่งแล้วยังเป็นคนให้เกียรติคนมากด้วย สำหรับตัวผมแล้ว ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ให้เกียรติผมมาก ผมไม่เคยรู้สึกว่าเขาดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือว่าอะไรในชีวิตผมเลย ผมอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุข ผมจึงอยากใช้ชีวิตทั้งหมดร่วมกันกับเขาจนวันตายครับ